โรงเรียนบ้านเป้าสำราญชัยวิทยา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 263 หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 404 คน ครูและบุคลากร 24 คน โดยมีร้อยตรีสมศักดิ์ศรีพิมพ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางอมรรัตน์โสภากุ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน แนวทางการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดนโยบาย บริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน รองรับการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีแนวการบริหารจัดการ ดังนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการ มีโรงเรียนบ้านเป้าสำราญไชยวิทยา เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และโรงเรียนเครือข่าย 6 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านพรมห้วยข่าวิทยา โรงเรียนบ้านขามป้อม โรงเรียนบ้านโนนชาติ โรงเรียนบ้านดอนหัน โรงเรียนบ้านย่านาง ประชาวิทยาคาร โรงเรียนโคกสะอาด แก้งวิทยา จำนวนนักเรียน 944 คน นักเรียนที่เรียนโรงเรียนเอกชน 76 คน รวมทั้งสิ้น 1,020 คน 2. ด้านงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำคำของบประมาณ เพื่อจัดสร้างอาคารสถานที่ เตรียมความพร้อมสำหรับโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ในพื้นที่ของโรงเรียนจำนวน 15 ไร่ 1 งาน 96 ตารางวา ดังนี้ อาคารเรียนอนุบาลขนาด 3 ห้องเรียน จำนวน 2 หลัง อาคารเรียนสปช 105/29 ปรับปรุงอาคาร 2 ชั้น 4 ห้องเรียน จำนวน 1 หลัง อาคารห้องสมุด จำนวน 1 หลัง โรงฝึกงาน 204/27 จำนวน 1 หลัง ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนหญิง 6 ที่/49 จำนวน 1 หลัง ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนชาย 6 ที่/49 จำนวน 1 หลัง แบบหลังคาคลุมลานอเนกประสงค์ขนาดเล็ก บ้านพักครู 204/61 วงเล็บฝอ จำนวน 2 หลัง บ้านพักข้าราชการอำนวยการระดับต้นและชำนาญการพิเศษ จำนวน 1 หลัง ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก กว้าง 6 เมตร ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ และสิ่งก่อสร้างอื่น มีการจัดสรรยานพาหนะเพื่อรับส่งนักเรียน โดยการระดมทุนจากโรงเรียนเครือข่าย 3. ด้านบริหารบุคลากร มีผู้อำนวยการโรงเรียนคุณภาพ 1 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียนคุณภาพ 1 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนเครือข่าย 4 คน ครู 53 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 7 คน บุคลากร 22 คน 4. ด้านวิชาการ ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบท สภาพแวดล้อมของโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนเครือข่าย ครูจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อปรับสภาพพื้นฐานความรู้ความสามารถของนักเรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีคุณภาพ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อป้องกัน แก้ไข ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ โรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่ายนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้จัดการสอนร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า สำรวจและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน รวมทั้งนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาร่วมกันจัดการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ แนวทางการใช้พื้นที่เขตบริการ มีโรงเรียนบ้านเป้าสำราญไชยวิทยา เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และโรงเรียนเครือข่ายเป็นศูนย์บริการต่างๆ โรงเรียนบ้านพรหมห้วยขาวิทยา เป็นศูนย์ออกกำลังกาย โรงเรียนบ้านขามป้อม เป็นตลาดนัดชุมชน โรงเรียนบ้านโนนชาติ เป็นแหล่งการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านดอนหัน เป็นค่ายลูกเสือ โรงเรียนบ้านย่านางประชาวิทยาคาร เป็นศูนย์ออกกำลังกาย โรงเรียนโคกสะอาดแก้งวิทยา เป็นตลาดนัดชุมชน มีการจัดสรรพื้นที่ของโรงเรียนแปลงที่ 2 จำนวน 1 ไร่ 1 งาน เพื่อจัดสร้างเป็นบ้านพักครูสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนาโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนบ้านเป้าสำราญไชยวิทยา ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อเป็นการส่งเสริมและยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพตลอดไป โรงเรียนบ้านเป้าสำราญไชยวิทยา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การนำเสนอโรงเรียนคุณภาพของชุมชน อันเกิดจากความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท เสียสละ พัฒนาชุมชน พัฒนาบุคลากร พัฒนางาน พัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้ประจักษ์แก่สายตาคณะกรรมการ โรงเรียนบ้านเป้าสำราญไชยวิทยา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติและสละเวลาอันมีค่า มาตรวจเยี่ยมและแนะนำด้วยไมตรีอันดีงาม พร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ชุมชนและนักเรียน ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ